ทะเลมหาสมุทรนั่นแหละ โอเคไหมทีนี้กลับมาถึงพื้นที่หน้าตัดของหน้าเขื่อนนี่เนี่ยน้ำหน้าเขื่อน มันก็เหมือนกันเขื่อนน้ำเงิมใช่ไหม อ่าเขื่อนแก่งกระจานใช่ไหมอ่าเขื่อนอะไรเขื่อนเขื่อนตากใช่ไหมเขื่อนภูมิพลใช่ไหมเขื่อนสิริกิติ์ใช่ไหม สารพัดร้อยแปดเขื่อนถ้าต้องการว่าจะมีแรงดันเท่าไหร่เอาหน้าตัดทั้งหมดมาคูณกันเนี่ย เอา สิบสี่จุดปอนด์จุดเจ็ดปอนด์ก็ได้แล้วแต่หรือถ้ามันสูงกว่าน้ำทะเลก็ลดหลั่นลงไปนั่นแหละก็จะรู้แรงดันโอ้ย จะรู้แรงดันก็คือนั่นคือพลังงาน ที่มันซ่อนอยู่เขาว่า static นั่นอย่างน้ำหน้าเขื่อนนั่นแหละนั่นแหละคือพลังงานศักย์จำด้วยโอ้โอ้โอ้ มีปัญญาคูณได้หมดไหมล่ะทุกตารางนิ้วนั่นน่ะน้ำหน้าเขื่อนนั่นน่ะ ทำไมเขื่อนน้ำเงินมันถึงได้มันถึงได้รุนแรงมากมันไม่ได้ใหญ่โตนะเขื่อนน้ำเงินของเราไม่ได้ใหญ่โตนะลุงไปเยี่ยวใส่มาแล้วให้รู้ไว้นะครับแต่ไม่ได้ไปที่หน้าเขื่อนนะใช่ไหม ไปกินข้าวอยู่ขี่มือที่นั่นน่ะ เขื่อนน้ำเงินของลาวก็นั่นน่ะ มันไม่ได้ใหญ่นะ สูงแค่เท่าไหร่ร้อยร้อยห้าสิบเมตรหรือไม่ถึงดีนะมั้ง โอ้โหแต่โคตรโคตรโคตรแม่น้ำไอแรงดัน สามารถผลิต ไฟฟ้าใช้ได้เท่าไหร่ มันมาจากพื้นที่หน้าตัดหน้าเขื่อน ฟังด้วย นั่นแหละครับน้ำพื้นที่หน้าตัดของทุกตาราง นิ้วนั่นแหละอากาศที่มันกดนั่นแหละนั่นแหละคือพลังงานศักย์ทั้งหมด พอเวลามาถึงปากมาถึงกำมาถึงอะไรตัวเขื่อน พอเวลาเปิดปุ๊บน้ำไหลปุ๊บเป็นพลังงานจลน์โอ้ พลังงานผลักดันพลังงานจลน์มาพัดใบพัดมันก็เกิดเป็นมอเตอร์มอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นมา เป็น generator ใช้ไฟทุกวันเหมือนทุกวันคือตรงนั้นโอ้ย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  ยังไม่หนีนะต้นทางแม่น้ำปิงนะ ปิงวังยมยังไม่หนีนะให้รู้ไว้ไปไกลแสนไกลแล้วนะกลับมา ต้นทางแม่น้ำปิงที่บอกมันมาจากเขาเนี่ยนะครับมาจากตีนเขา มันมาได้ไงทีนี้ต้องมาพูดถึง circulation เนี่ยทีเนี้ยอ่ามาถึงออสโมซิสแล้วทีเนี้ย เอาละหนึ่งมันมีแรงดันจากอากาศ สิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์ต่อตารางนิ้วที่ระดับน้ำทะเล ดันเข้าไปพื้นที่มหาสมุทรโอเคไหมทะเลทั้งหมดแหละดันเข้าไปน้ำจะนี้มันทะลักออกมาใต้พื้นดินนี่ลอดไม่ไม่รู้ขึ้นไปภูเขาหน่อยเขาอะไรเชียงดาวใช่ไหมที่เมื่อกี้พูดเชียงดาวนะ นั่นแหละเขาเชียงดาวไปแล้วนะไปแล้วนะ ถ้ำเชียงดาวเนี่ยนั่นคือประตู เปิดปิดให้น้ำมันเกิด circulate circulate หรือ circulation เดี๋ยวนะ โอเค circulation เดี๋ยวนะ circulate ครับผมนะ circulate โอเคเกิด circulate ครับอืม circulate หรือว่าเกิดเอ่อ มันจะพัวพันกับ fission fusion ด้วยแต่ไม่ไปตรงนั้นนะครับเอามา circulate ก็แล้วกัน circulate อะไรกับอะไรทีนี้ครับฟังให้ดีนะ ตอนนี้น้ำมาแล้วนะที่ถ้ำมานะ และปากถ้ำเนี่ยนะครับปากถ้ำมีมีถ้ำมีปากถ้ำมีภูเขาใช่ไหมในถ้ำภูเขามันเป็นความร้อนทีนี้อ้าวเห็นได้ยัง หลังภูเขาเป็นความร้อนนะนะ ใต้ภูเขามีน้ำทีนี้อ้าวเอาไว้อย่างทีนี้เห็นได้ยัง ทีนี้ หลังภูเขา มีต้นไม้ใบหญ้ามีอิฐหินนี่มัน พอเวลาร้อนมันก็ร้อนอยู่ร้อนพอร้อนปุ๊บอากาศจุดนั้นมันจะขยายตัวมันเบาทีนี้ครับ มันเบามันก็ลอยขึ้นไปที่สูง ลอยที่สูงอากาศที่น้ำทะเล ลมในน้ำทะเลมันกด สิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์ต่อตารางนิ้วที่ระดับน้ำทะเลนึกออกไหมครับตรงนั้น ก็ตลอดเวลาทีนี้ตัวภูเขาตัวนี้หลังภูเขามันร้อน พอเวลามันร้อน อากาศจุดที่บน ไอ้หลังภูเขามันเบาบางมันก็ มันก็ทำเบาบางก็คือเคลื่อนที่นี่คือความร้อนมันเคลื่อนที่ ความดันเคลื่อนที่ก็ได้เอาเอาเปล่า เออ เคลื่อนที่ มันก็ไปตามช่างมาตรการมันนะครับทีนี้นึกออกไหมครับทีนี้มันก็วนเนี่ยวนไปไหนก็วนไปลงทะเลเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาใจอย่างมันมาจาก โลกหมุนตัวนี้แหละเออถ้าโลกหยุดหมุนตัวนี้มันก็จบหมดทุกเรื่อง มันมาจากคำว่าโลกหมุน นี่แหละคำว่าโลกหมุนที่บอกว่า circulate ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เอา circulation ก็ได้ว่าโอเคเดี๋ยวนะ เออใช้อะไรก็ใช้ไม่ใช่ภาษาพ่อจริงวะ มันหมุนกันแล้วกันนั่นแหละภาพจำจำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวถ้ำจึงมีมีความสำคัญมาก ถ้ำใดถ้าถ้ำแห้งสวยชิบหายเลย ที่ ที่ร้อนทางราบพื้นราบไม่มีน้ำเพราะว่า ในถ้ำนั่นนะตอนนี้มันเปิดไฟฟ้าเข้าไปอยู่ในถ้ำมันแห้งไปหมด นั่นแหละครับ ต้องปิดไฟฟ้าให้หมดอย่าให้ภายในถ้ำมันร้อน เพราะมันร้อนเพราะตอนนั้นมันเกิดแวคคิอัมมันเกิดตัวนั้นเป็นตัวจักรสำคัญเลยฮะตัวนั้นนะ นะมันจะมีการวัดดูดผักอยู่ตรงนั้นกลางวันคืนมันจะทำงานนะครับ เรื่องของถ้ำ ถ้าหากว่าถ้ำไหนแห้ง น้ำแม่ปิง ถ้าหากว่าถ้ำเชียงดาวมันแห้ง สวยทั้ง ทั้งยาวเหยียดเลยเรื่องน้ำจะไม่มี ทุกๆน้ำนะครับปิงวังยมน่านนั่นนะครับ จุดใดที่เป็นถ้ำเนี่ยต้องอย่าให้เอาไฟฟ้า ไปเปิดในตรงนั้น อย่าไปใช้คำว่าเป็นท่องเที่ยว มันไม่มีบ้าตัวไหนไปเที่ยวในนั้นหรอก เข้าใจยังในถ้ำมันจะไปเที่ยวหาเหวอะไรวะเข้าใจยัง เออมันไม่ใช่บาร์ใช่คลับนะเว้ย อะ สุดท้ายมันปีแต่เอาของเหม็นของคาวไปทิ้งในถ้ำน่ะ ลุงงอกเป็นมนุษย์บุกถ้ำนะที่ประโทษเนี่ย นะ มันมานั่งพูดเล่นๆนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแจ้งเพื่อโปรดทราบ คำพูดคำนี้ถ้ามันเข้าไปสู่ยังกระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นลุงนั่งหมายเลขหนึ่งสั่งปิดถ้ำแม่งหมดทุกถ้ำเข้าใจยัง อย่ามานั่งขี้คุยว่าโลกร้อนบ้านเมืองมันจะไม่มีน้ำฟ้าน้ำฝนไม่มีน้ำ เห็นไหมยังเห็นหรือยัง มันมาจากตรงนี้ มันทำให้ลุงงอก นี่ถึงเวลานอนก็ไปนอนเลยรู้จักไหมนางสาวหมอนนี่ร้องครวญครางแล้วหนีไปตั้งนานแล้วลุงลุงมานอนกอดหน่อยได้ไหมนางสาวหมอน <laughs> นางสาวหมอน <laughs> ถามถามถึงหลายคืนแล้ว อย่างน้อยสองคืนแล้ว <laughs> ไปไหนล่ะ นางสาวบอนถาม ต้อง ต้องรีบไปนอนกอดนางสาวหมอนก็ต่อเนี่ยเห็นไหมนั่นทำให้ลุงต้องเสียงแห้งอีกโอ้ เห็นไหม เอาล่ะเห็นภาพยังเห็นภาพ circulation หรือยังครับ นั่นแหละ circulation คือหม้อน้ำรถยนต์นี่ก็ได้ circulation เข้าใจยังมันถ่ายเทความร้อนจากหม้อน้ำรถยนต์เขาเครื่องเนี่ยพอบอกกันแล้ว นี่อย่าง แต่น้ำมันก็มีวาล์วปิดเปิด ตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะลืมศัพท์ไปแล้วตัวนั้น เทอร์โมสตาทโอเค ไอ้ที่หม้อน้ำรถยนต์นั่นน่ะมันมีเทอร์โมสตาท เพราะฉะนั้นตัวถ้ำปากถ้ำนั่นคือตัวเทอร์โมสตาทเห็นไหมเอามันอย่างนั้นเลยดูซิลุงหงอกไม่ธรรมดานะให้ดู <laughs> จะหาว่าขี้คุย <laughs> เราให้ฟังจ่าๆอย่างเงี้ยใครมีความรู้หรือของโยนก็ได้รับโดยสบายเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นหรือยัง นะใครเป็นนักคิดนักเขียนก็ความกดอากาศ พวกกันจังพลังงานสัตว์พลังงานจนอย่าง ลุงพวกกันมองเห็นภาพเลยไม่ต้องไปคำนวณให้มันหัวแตกหัวแตกอะไรของแค่นี้ฮู้ ใช่ป่ะ เห็นหรือยัง พอได้ไหมครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นปิงวังยมน่านน้ำมันจะมาจากภูเขานะครับไหลมันนี่คือจะเรียกว่าต้นทางถามว่าต้นปลายตรงไหนทีเนี้ยเมื่อมันพันกันเป็นวงกลมแล้วหาต้นหาปลายไม่เจอด้วยเอาเปล่า เออเห็นหรือยัง แล้วต้นไหนล่ะเห็นไหม มันต้องบอกว่าต้องโมเลกุลแรกที่มันมาจากนู่นน่ะเกิดมาเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่เริ่มเกิดโลกนู่นก็จะ น้ำหยดแรกมันมาเป็นทีแรกมันก็เป็นก๊าซมานั่นแหละมันเป็นเดี๋ยวนะทีแรกเดี๋ยวนึกก่อน พลังงานไม่บริสุทธิ์มารวมกับบริสุทธิ์นะแล้วก็เป็นที่เขาเรียกกันว่า นะออกซิเจนนั่นแหละนะไฮโดรเจนนั่นแหละ บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์อยู่ตรงนั้นจำด้วยนะคะนะคะ ทีนี้พอเวลาพูดถึงตัวเล็กที่สุดแล้วนะครับน้ำมันจะมาจากตรงนี้ต่อไปนี้ต้นทางจริงๆมันจะมาจากสิ่งที่พูดต่อไปนี้น้ำมหาสมุทรทั้งหมด ทะเลที่ไหนก็ตามทีต้นทางก็คือนับหนึ่งจริงๆมันมาจากการเกิด เกินการเกิดสรรพสิ่งทั้งหมด มันไม่ใช่พระเจ้าตัวไหนสร้างโอเคไหมถ้าตัวไหนสร้างบอกมาโขกบาลแม่งเลยพระเจ้าเนี่ยเฮ้อ เออ อยู่ไหนแล้วบอกมา เรากำลังพูดถึงมนุษย์ถ้ามนุษย์ อยู่หน้าจอเวลาเนี้ย ฟังลุงหงอกรู้เอาเรื่องมนุษย์มาคุยกันนะเออ ถ้าเอาเรื่องพระเจ้าหนีไปไกลไม่เอา เออมันไม่จบ นะ มีแต่ภาษาเข้าใจยังนั่นนะ เออ จำแต่ภาษากันมานั้นทั้งปีไปไหนไม่ได้หรอกครับ นะเอามันเลยภาษาไปเถอะครับเนี่ยพูดภาษาเลยภาษาให้ฟังให้ได้ยินตรงเนี้ยแต่เพราะฉะนั้นเอาละที่มันมาจริงๆเนี่ยเอา